นี้นะครับที่ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งประชาธิปัตย์ที่หลักสี่นะครับหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พร้อมด้วยรองหัวหน้าก็คือคุณองอาจคล้ามไพบูลย์นะครับ นี่นะแล้วก็มีท่านอื่นๆด้วยอย่างอาจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับก็มา จัดกิจกรรมเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้งที่หลักสี่ของพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือว่ารองแต้ม รองแต้มตอนนี้เป็นว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตหลักสี่นะครับนี่นะเตรียมพร้อมรับการเลือกตั้ง ที่ศูนย์อำนวยการแห่งนี้เป็นศูนย์แรกของกรุงเทพ แนวคิดเนี่ยโอ้โหแนวคิดดูเลยนะฮะตาต่อตาฟันต่อฟันยาเสพติดปราบทุจริตสังคมปลอดภัย นี่นะฮะ ก็กึ่งๆจะเป็นการเปิดตัวรองแต้มแล้วครับ ในการชิงสสพื้นที่เขตหลักสี่นะฮะ
เออ
นี่นะครับ
คณะผู้บริหาร
ก็ติดตามดูนะครับเพราะว่ารองแต้มก็ทำงานให้กับ
ศูนย์นี้นะครับ นอกจากทำเป็นที่ศูนย์
ประชาธิปัตย์จนถึงวันนี้ก็ถือว่า
ในการ
ก็ระดับหนึ่งพอสมควร
ดำเนินการเกี่ยวกับ
อืมอืม
นะฮะนานพอสมควร
ซึ่งจะมาถึงนั้น
นี่ ก็คุณจุรินทร์
ผู้การแต้มนะ
ก็เป็นศูนย์ประสานงานสำหรับ
ก็ไป เอ่อเหมือนกับเปิดศูนย์การเลือกตั้งด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
หัวหน้าพรรคนะครับ ผมไม่อยากพูดผลงานที่ ท่านหัวหน้าพรรค ที่ว่าการกระทรวงพาณิชย์
วันนี้ที่บอกว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ก็เพราะว่าถือว่าก็เพราะว่า ถือว่าเป็นการเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้ง น่าจะพูดได้เลยว่าศูนย์แรกของ ทุกพรรคการเมือง ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นศูนย์อำนวยการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์เขตหลักสี่ ที่มี พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มเป็นตัวแทนของพรรคในการทำหน้าที่และลงสมัครรับเลือกตั้ง ในเขตนี้ ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพนะครับที่สนับสนุนประชาธิปัตย์เสมอมาและประชาธิปัตย์ก็ ไม่เคยลืมพี่น้องชาวกรุงเทพ ให้ความสำคัญกับกรุงเทพมหานครเสมอเพราะพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครคือลมหายใจของพวกเราชาวประชาธิปัตย์ ขาดพี่น้องชาวกรุงเทพประชาธิปัตย์ก็อยู่ยั่งยืนยงมาถึงวันนี้เจ็ดสิบหกปีไม่ได้ครับพี่น้องครับต้องขอถือโอกาสนี้
นี่ครับ
นี่นะฮะ
คุณจุรินทร์ลักษณะ
ขอบคุณพี่น้องชาว
ครับ
วิสิทธิ์
กรุงเทพนะครับ
แล้วก็มีนโยบายเกี่ยวกับกรุงเทพสักนิดหนึ่งนะฮะ
ที่สนับสนุนประชาธิปัตย์เสมอมา
จะจัดตั้งธนาคารชุมชน
ก็
กรุงเทพมหานครชุมชนละสองล้านบาท
เป็นสามสิบสามเขต
เป็นแหล่งทุนให้กับชุมชนแต่ละชุมชนได้เข้าถึงเอาไปพัฒนา
ขณะนี้นอกจากมีสามสิบแล้วยังบวกอีก
เศรษฐกิจ ความเป็นอยู่นะครับ
ประมาณสิบ
อีกนโยบายหนึ่งก็คือเรื่องนมโรงเรียน
บวกสิบมันเกินสาม
นะครับซึ่งคุณจุรินทร์บอกนมโรงเรียนเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยคุณชวนหลีกภัยเป็นนายก
รององอาจรองหัวหน้าพรรคกรุงเทพมหานคร
จนถึงวันนี้เนี่ยมีเงินจำกัดทำได้แค่สองร้อยแปดสิบวันเท่านั้น
และพวกเราทีมงานกรุงเทพ ต้องพิจารณาต่อไปว่า
ถ้าประชาธิปัตย์ได้มาเป็นรัฐบาลอีกสมัยนะครับจะทำให้นมโรงเรียน
จะเป็นสามคน
ฟรี สามร้อยหกสิบห้า วัน
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนยืนยันได้ก็คือว่าประชาธิปัตย์จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่จะนำเสนอให้กับ
นี่นะ แล้วก็วันนี้ หกกุมภาพันธ์ใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้ทาง คุณจุรินทร์บอกว่า เช้าวันนี้แหละฮะจะไปดูงานที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ดู
ต่อ
อืม
งานด้านนโยบายเกี่ยวกับการค้าแล้วก็มองว่าตะวันออกกลางมีศักยภาพในการซื้อขายสินค้ากับไทยอย่างน้อยก็จะทำเงินให้กับไทย
ยุทธศาสตร์
สามหมื่น ล้านบาท
ประชาธิปัตย์ไม่เป็นแกนตั้งรัฐบาล
นี่นะฮะ เช้าวันนี้ไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะ
ประชาธิปัตย์จะเดินหน้าสร้างเงินสร้าง
ครับ นี่ครับ พื้นเพฐานคะแนนเสียงเดิมของพรรคนี้ก็อยู่ที่กทมกับภาคใต้ท่านผู้ชมฮะในยุคปัจจุบันนี้ทั้งสองส่วนนี้ก็ถูกพรรคต่างๆเข้าไปช่วงชิงพื้นที่นะครับเดี๋ยวช่วง
สู่อนาคต